ในบทสนทนาที่ออกรถออกชาติ เราอาจจะถามต่อไปถึงความเป็นอยู่หรือเรื่องของที่อยู่อาศัย เพราะฉะนั้นเราลองมาดูนะคะ ว่าความเป็นอยู่หรือการถามถึงชีวิตที่ต้องอยู่ในต่างแดน ถามว่าคุณมาจากที่ไหน มาจากประเทศหรือเมืองอะไร หรือกำลังอาศัยอยู่กับใคร เพื่อเพื่อแสดงความห่วงใยนั้น เราจะถามเขาได้อย่างไรบ้าง ลองมาดูกันค่ะ การถามว่าเขามาจากประเทศหรือเมืองอะไร
Woher kommen Sie?
คุณมาจากที่ไหน
Ich komme aus.
ผมหรือดิฉันมาจาก
Wo wohnen Sie?
คุณอาศัยอยู่ที่ไหน
In welcher Stadt wohnen Sie?
คุณอาศัยอยู่ที่เมืองไหน
Ich wohne in.
ผมหรือดิฉันอาศัยอยู่ในเมือง
Ich wohne bei.
ผมหรือดิฉันอาศัยอยู่กับ การถามถึงชีวิตความเป็นอยู่ ลองมาดูบทสนทนาสั้นๆนี้ดูนะคะ ว่าเขาถามถึงชีวิตความเป็นอยู่ในเมืองเมืองหนึ่งอย่างไรบ้าง A
Kommen Sie zum ersten Mal nach? Sind Sie zum ersten Mal in...
คุณมาที่นี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่า B
Ja, zum ersten Mal nach... Ja, zum ersten Mal in...
ใช่ ผมหรือดิฉันมาที่นี่เป็นครั้งแรก หรือหากเขาตอบปฏิเสธ เขาจะพูดว่า
Nein, ich war schon viele Male hier.
ไม่ใช่ ผมหรือดิฉันมาที่นี่หลายครั้งแล้ว A
Seit wann sind Sie in Thailand? Seit wann kommen Sie nach Thailand?
แล้วคุณมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ คะ B
Seit Januar.
ผมหรือดิฉันมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เดือนมกราคมแล้ว
Seit Juli.
ผมหรือดิฉันมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมแล้ว A
Wie ist das Leben hier?
แล้วชีวิตที่นี่เป็นอย่างไรบ้าง B
Das Leben hier ist mir schwierig.
ชีวิตที่นี่ยากเย็นเหลือเกิน
Es ist mir einfach und simpel.
ชีวิตที่นี่เรียบง่ายดี A
Gefällt Ihnen das Leben hier?
แล้วคุณชอบชีวิตที่นี่หรือเปล่า
Sind Sie schon an das Leben hier dran gewohnt?
แล้วคุณชินกับชีวิตที่นี่แล้วหรือยัง B
Ja, das Leben hier gefällt mir sehr gut.
ชอบนะ ผมหรือดิฉันชอบชีวิตที่นี่มาก
Nein, das Leben hier gefällt mir nicht gut.
ไม่เลย ผมหรือดิฉันไม่ชอบชีวิตที่นี่เลย
Ja, ich bin schon an das Leben hier gewöhnt.
ชินแล้ว ผมหรือดิฉันชินกับชีวิตที่นี่แล้ว
Nein, noch nicht.
ยัง ยังไม่ชินเลย